เมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้มเลือดหมูนะคะ ทุกคนจะ ทานแค่ต้มเลือดหมูนะคะ ไม่ได้ซื้อข้าวมาทานนะคะ เนื่องจากว่าเราทานได้น้อยก็จะไม่ทานข้าวนะคะ ก็จะแบบกินน้ำแกงสดน้ำร้อนๆประมาณนี้นะคะ ไม่ปรุงด้วยนะคะ ทุกคนจ้ะ ทานแบบไม่ปรุงนะคะ เลือดหมูเด้งๆหนึบๆเลยค่ะ อร่อยมาก น้ำซุปเขาหอมมาก ทานไปเรื่อยๆฉบับคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ช่วงนี้ก็ทานอาหารแบบไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่เค็ม <laughs> เครื่องในเขาก็ให้มาเยอะนะคะ ที่เห็นถ้วยนี้นะคะ วันนี้ก็จะแบ่งทานสองช่วงนะคะ ทานไปช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะมาทานอีกรอบนะคะ เพราะว่าต้องซอยมื้ออาหารนะคะ ทุกคนจะลูกชิ้นหมูค่ะ อร่อยเด้งๆหนึบๆค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตับนะคะ ซดน้ำร้อนๆชื่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็จะเลือกทานผักเยอะๆก่อนนะคะทุกคนจะ เพื่อระบบย่อยในกระเพาะอาหารเราจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะ มีหมูเด้งให้ด้วยนะคะทุกคนจ้ะ มีหมูเด้งอย่างนี้นะคะ สี่ห้าลูกนะคะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเรามาทานหมูเด้งกันก่อนเลย ช่วงนี้ก็จะเว้นอาหารแบบรสแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวขอรักษาตัวเองให้หายสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทานใหม่ค่ะ ใจเรียกร้องแต่ท้องไม่รับนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันนะคะ เที่ยงนี้ก็ต้มเลือดหมูจ้า ใครผ่านมาเจอคลิปกัน ก็แวะมา ทานต้มเลือดหมูด้วยกันนะคะ ไปแล้วจ้า